สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เมเม่ Channel นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี หกหก นะคะ เป็นคิวของชาวสิงห์นะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยเลยนะคะ ดวงนี้เป็นดวงของคนที่มีประเด็นความรักนะคะ เช่นมีแฟนมีคนคุยหรือว่าแต่งงานแล้ว ถ้าคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย เดี๋ยวเรามีดวงให้นะคะ แยกนะคะ เมย์จะเริ่มคำทำนายโดยการเปิดไพ่ guideline ให้ก่อนนะคะ เป็นเรื่องทั่วไปนะอันนี้ ไพ่ที่ได้นะคะ มี Breathe Through the Tension มี Detoxify แล้วก็ Speak Your World into Being อ่า มันก็ผ่านช่วงเวลาเครียดๆมาไม่นานอะนะคะ เพราะว่าราหูเพิ่งจะออกไปเนาะ จากดวงเมืองดวงโลก มันก็อาจจะยังมีความเครียดหลงเหลืออยู่ ก็อยากให้คุณพักหายใจนะคะ อย่าไปเครียดมากนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ด้วยดี ปัญหาที่มันคาราคาซังค้างคามาตั้งแต่ช่วงราหูอะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปเนาะ Detoxify นะคะ ก็คือต้องแบบปรับสมดุลนะ แล้วก็พยายามเอาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยออกจากชีวิตนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความคิดที่มันเป็นด้านลบอะนะคะ อย่าเก็บนะคะ อย่าเก็บความคิดด้านลบเอาไว้ การโกรธ ความแค้นอะไรแบบเนี้ยนะคะ การอาฆาตอะไรต่างๆเนี่ย ก็คือจะต้องปล่อยวางไปนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเชิงของการงานอย่างเงี้ย งานอะไรที่เรารู้ว่ามันทำไปแล้วไม่ดีเนี่ย ก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ การคบหาคนเหมือนกัน ใครที่เข้ามาในชีวิต แล้วดูออกตั้งแต่ตอนนี้ว่าเขาไม่ได้หวังดีอะ เราก็เลิกคบไปนะคะ อ่า ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Speak Your World into Being มีแผนการอะไร มีแผนงานอะไรที่วางเอาไว้เนี่ย สามารถที่จะลงมือทำได้นะคะ หลังจากที่คุณทำใจสบายแล้วเนี่ย ก็ลงมือทำสิ่งใหม่ๆได้เลยค่ะ จะประสบความสำเร็จนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ tarot นะคะ ตรงนี้จะเป็นการทำนายในส่วนของความรักนะคะ อ่า บางราศีเนี่ยก็ยังเจอราหูถีบอยู่นะคะ เจอเรื่องราวที่แบบว่าโชคร้ายอยู่ ยังไม่หมดสิ้นไปถึงแม้ว่ามันจะพ้นวันที่ สิบเจ็ด ตุลาไปแล้ว ตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ มันอาจจะขึ้นอยู่กับกรรมเก่าของแต่ละคนด้วยเนาะว่า อ่า ในชาติที่แล้วเนี่ยทำอะไรไว้นะคะ อาจจะต้องมาใช้กรรมกันตรงนี้ ในช่วงที่ราหูมันเข้าดวงเมืองดวงโลกอะเนาะ แล้วก็หลังจากออกไปแล้วเนี่ย บางราศีก็เจอราหูถีบ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วอะนะคะ ที่จะโชคร้ายนะคะ ยังไงก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสำหรับทุกคนนะ ค่ะ เรามาเปิดไพ่กันเลย ใบแรกนะคะ ตัวตนคุณ ใบที่สอง ตัวตนคนรักค่ะ ใบที่สาม สิ่งที่ต้องระวัง ใบที่สี่ พลังงานที่มีร่วมกันนะคะ ใบที่ห้า สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ใบที่หก มุมมองที่เขามองคุณ ใบที่เจ็ด อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับเป็นสิบเหรียญขึ้นมากับหัว อันนี้ก็ต้องให้เวลาจักรวาลนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ไม่เพิ่งเกริ่นไปเรื่องราหูถีบเนาะ มันอาจจะยังไม่ได้ดีแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือเนาะ หลังจากที่ราหูออกจากดวงเมืองดวงโลกแล้วเนี่ย มันก็อาจจะมีบางอย่างที่ยังไม่ลงตัวอยู่บ้าง แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ จะดีขึ้นเรื่อยๆนะ ค่ะ ไพ่ที่คุณได้เป็น The Moon กลับหัวแล้ว ดีใจด้วย ช่วงเวลาไม่ดี ช่วงเวลาราหูอย่างที่บอกผ่านพ้นไปแล้วสำหรับตัวคุณนะคะ ก็อะไรที่มันเป็นปัญหาหลักๆเนี่ยจบไปแล้ว ก็จะเหลือแต่สิ่งที่กวนใจเล็กๆน้อยๆ ยังไงก็ อ่า handle กับมันได้อยู่แล้วแหละ แล้วก็เรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ใครที่มีความคลุมเครือกันอยู่นะคะ มีเรื่องไม่สบายใจทะเลาะกันเนี่ย ตรงเนี้ยก็สามารถเคลียร์ได้นะ ภายในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ตัวแฟนได้ไพ่ The World ที่กลับหัว แปลว่าในเชิงความรักโดยตรงแล้วเนี่ย ถ้าเขาและคุณเนี่ยเคยมีปัญหากันหนักนะคะ ก่อนหน้านี้ในช่วงราหูอะนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะยังไม่จบลงอย่างแน่นอน โดยเฉพาะในความรู้สึกของแฟนนะคะ The World กลับหัวก็แปลว่าการไม่สิ้นสุดของวัฏจักรความสัมพันธ์ตรงนี้นะ ยังไงก็ยังอยู่ด้วยกัน แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ก็ต้องให้เวลาแล้วก็พูดคุยกันเยอะๆนะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ เรื่องของอารมณ์นะคะ ตัวคุณสิงห์เนี่ยก็มีความใจร้อนเป็นทุนอยู่แล้วแหละนะ แล้วก็ถ้าเกิดบวกกับความคิดมากเข้าไปอีกเนี่ย มันก็จะทำให้เป็นปัญหาได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นในเดือนนี้อยากให้คุณไม่คิดมากจนเกินไป มีอะไรก็ปล่อยวางนะ อ่า พลังงานที่มีร่วมกันเป็น The Fool ที่กลับหัวนะคะ อย่างที่บอกค่ะ การเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันจะไม่เกิดขึ้นทันทีทันใด มันจะค่อยๆเกิดขึ้น อ่า มันเป็นว่าความรู้สึกของคุณทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ฝ่ายคุณฝ่ายเดียวนะ ก็คือก็ค่อยให้เวลากันนะคะ มีอะไรที่ไม่แน่ใจก็พูดคุยกัน สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้นะคะ มีอัศวินถือดาบกลับหัว ช่วงนี้ อ่า ตัวแฟนคุณก็อารมณ์ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวเขามีปัญหาติดขัดส่วนตัวด้วย ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ แล้วก็อาจจะทำให้หงุดหงิดง่ายนะคะ ก็คือเขาก็อยากให้คุณรู้ว่า บางทีที่เขาโมโหก็ไม่ได้มาจากตัวคุณโดยตรง ไม่ใช่มาจากความไม่พอใจในตัวคุณ แต่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ มุมมองที่เขามองคุณเป็นสามเหรียญกลับหัว ช่วงนี้เขายังมองว่าคุณสองคนเนี่ยยังมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันอยู่นะคะ แล้วก็รอคอยการพูดคุยการอธิบาย แต่เขาเองอ่ะอาจจะยังไม่ตัดสินใจที่จะคุยกับคุณตอนนี้ เพราะว่ามองว่าตอนนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะรับฟังเขานะ ดังนั้นอย่างที่เมย์บอกว่าจะต้องให้เวลากันก่อนนะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์เป็น The Sun ที่กลับหัว อะไรอะไรมันยังไม่ได้ดีขึ้นแบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แบบหน้ามือเป็นหลังมือหลังจากราหูออก อ่า ถ้าทางว่าดวงของคุณสิงห์แล้วก็แฟนคุณเนี่ยน่าจะโดนดาวราหูถีบอยู่ในช่วงนี้ก็คืออาจจะมีปัญหาบ้างประปรายนะคะ ก็สามารถจะรับมือกับมันได้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตอันใกล้นี้น่ะ ก็จะเป็น The Sun ก็คือพลังงานที่มันดีขึ้นความสดใสนะคะ แต่ต้องให้เวลานะ ค่ะ เรามาดูบทสรุปกัน เจ็ดคทานะคะ ยังเหนื่อยอยู่นิดนึงนะคะ ยังมีอะไรต้องฝ่าฟันเนาะ ต้องใช้ความพยายามนะคะ สองดาบกลับหัวท้ายที่สุดคุณสองคนก็จะตัดสินใจเลือกได้นะคะ ยอมเสียสละบางอย่างเพื่อรักษาสิ่งที่ดีเอาไว้ในความสัมพันธ์นะ แล้วก็ Ace of Pentacles กลับหัวนะคะ เร็วๆนี้ความรักที่มั่นคงก็จะกลับมา ใครรอคอย commitment นะคะ รอนิดหนึ่ง แต่คทาที่กลับหัว เดือนนี้ต้องระวังอย่างเดียวคือเรื่องของการเข้าใจผิดกันเรื่องการสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามเหรียญกลับหัวหรือแปดคทากลับหัวนั่นก็หมายถึงการสื่อสารที่ผิดพลาดการคุยกันไม่รู้เรื่อง ดังนั้นเนี่ยอย่าใจร้อนนะ ทั้งคุณแล้วก็แฟนคุณเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อเลยค่ะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ถึงแม้ว่าไพ่มันอาจจะยังไม่ได้ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าแนวโน้มมันจะดีขึ้นนะคะ แค่เราต้องแบบพยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราไม่ให้ใจร้อนแค่นั้นแหละ แล้วถ้าเกิดว่าแฟนเขาใจร้อนมาเราก็ต้องนิ่งนะคะ พลังงานที่ได้มี Children มี Retreat แล้วก็ Separation นะคะ ก็ยังจะมีช่วงที่ต้องห่างกันอยู่นะ ช่วงที่อารมณ์ร้อนนะคะ ช่วงที่แบบไม่เข้าใจกันคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วจะได้เริ่มต้นกันใหม่อย่างแน่นอนสำหรับคู่ไหนที่ห่างเหินกันไปนะคะ ได้กลับมาแน่นอน แล้วก็ Retreat การปรับความเข้าใจการได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ก็ได้ลงเอยกันแหละ ใจเย็นๆเนาะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ Angel Answer นะคะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ได้เลยนะคะ ยินดีนะ Get more information นะคะ Listen to your intuition แล้วก็ remain positive จะทำอะไรต้องใจเย็นนะคะ จักรวาลให้พลังงานมาเตือนอีกแล้วนะคะ Get more information อย่าหุนหันพลันแล่นนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่องงานนะคะ Listen to your intuition คุณสามารถที่จะอาศัยสัญชาตญาณนะคะลางสังหรณ์ของตัวเองได้เลยในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ แต่ต้องมาจากการใช้สตินะ Remain positive ก็คือการคิดบวก จะช่วยทำให้ชีวิตนะมันราบรื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือว่าเรื่องอื่นๆนะคะ ลองเอาคำแนะนำไปใช้นะ วันนี้ขอบคุณชาวสิงห์นะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชม ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องเมเม่ด้วยค่ะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็น Super Seven นะคะ เป็นสุดยอดแห่งหินมงคลนะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ ป้องกันภัย ทำให้คิดบวกนะคะ สร้างสมาธิเสริมทักษะพิเศษ ทำให้เป็นคนมีจิตใจมั่นคงนะคะ ตัดสินใจอะไรแบบมองการไกล แล้วก็ช่วยรักตัวเองด้วยค่ะ
รีวิวนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษเป็นแบบให้ของขวัญนะคะ มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ก็มาเปิดดูเลย ก็มี thank you card นะคะ มีตัวหินนะคะที่สั่งนะคะ มีของแถมนะคะ เป็นหินพกพาเนาะ แล้วก็นอกจากจะมีกล่องแล้วเนี่ย เมย์ก็จะมีถุงผ้ากำมะหยี่ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่หินนะคะ แล้วก็มียางยืด แล้วก็มีเอ็นลอยให้ด้วยสำหรับแก้ไขนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนนะคะที่ใส่ไปนานแล้ว แล้วก็มันยืดอะนะคะ ก็จะสามารถที่จะแก้ไขเองได้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าร้อยไม่เป็น เดี๋ยวเมย์ส่งคลิปวิธีการร้อยให้ดูนะคะ ค่ะ เซตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็แจ้งมาแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เป็นเซตของขวัญก็สามารถสั่งได้นะคะ กล่องนี้นะคะไม่แพงนะคะ ยี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่เอากำไรนะคะ ตามซื้อจริงเลยค่ะ
สำหรับลูกค้าที่ถามหาหินอะความารีนนะคะ ที่เป็นสีออกอมเขียวธรรมชาตินะคะ แบบที่เมย์มีอะนะคะ ตัวเส้นใหญ่เนี่ยจะเป็นของเมย์ ลูกค้าหลายๆท่านอยากได้แบบนี้ วันนี้เมย์เจอนะคะ เส้นเล็กนะ ที่สีใกล้เคียงกันนะคะ สวยงามมากนะคะ เกรดดีมากๆเลยนะคะ